ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
เล่นเป็นลอเรียวนะ ผมมีท่าเต้นด้วย น่าจะได้ฟรีจาก World Pass โอ้โห แล้วไปดูท่าเต้นแบบผมเล่นยากจัดอ่ะ ใช่ครับผม เอ้า มันเวท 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 ไปเวท ไปเวทเลสคืนไป ตีบูแล้วขึ้นเลสเลยนะ ทิ้งเลย ทิ้งเลย ทิ้งเลสเราเลย มันเวทมาสามสี่ตัว ขึ้นเลส ขึ้นแดงเลย ขึ้นแดงเลย เดี๋ยวผมดักนี่นะ เผื่อนะ ระวังโดนปิดนะ อุ้ย ทำไมอยู่ในป้อมเพื่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ย ระวังโดนลาดนะ ผมเนี่ยเอาซีซีมาเติมก่อนเลย อ๋อ ทำไมไม่ถอย ถอยเด้อ ถอยเด้อ ต้นเกมมันซีซีแน่นนะ มาแล้ว มาแล้ว ปิดแอลขวา ซ้อนอยู่ ผลักไปดิ รับ damage อยู่ ตอนนี้ไอ้ carry เราอะมาตีธรรมดาเอา ถอยเลย ถอยเลย ไม่ทันละ แลกเลย แลกเลย งัดเลย เอ้ย ไม่โดน อีกนัดเดียว อ่า เอลสูอะ ผมถอย ผมถอย ฟิกหนีนะ ฟิกหนี ไม่เล่น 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 โดนหุบสอง โดนหุบสอง บัสถอย บัสถอย มันหุบแล้ว โดนหุบคาป้อมอยู่ รอ รอ รอของ รอเวลสี่กันก่อน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ กำลังไปปิด carry มา มันฟิกละ ตาม ผมไล่ ผมไล่ mage ผมไล่ mage เดี๋ยวรอให้เวทไปเลย เวทไปเลย ตัน carry ห้าวิดูด มัน warp มัน warp โอ้ย โอ้ย เจ็บหลายไอ้ ตันไปแล้ว ผมดูด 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 ดูดกลางวง เออตายฮะ ตีธรรมดาไปเลย นัดเดียว นัดเดียว สวย ตีธรรมดา ตีธรรมดา สวย ตายห้า ตายห้า ลิงเล่นเลย โอ้ เราเลี้ยวเข้าเหรอ ซ้อนอยู่ carry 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 มาไอ้นี่หน่อย โดนหุบสอง carry รีบเคลียร์ creep ได้ด้านได้ด้าน ดูดสอง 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 แทงอยู่ แทงอยู่ โอ้ย เจ็บหลายอ้าย ตีป้อมแม่ง มีล้าง อ้อย แล้วทำไมป้อมตีหนู เอ้า เกือบตายกู เสียฟิกไป แต่ก็รอดชีวิตมาได้ โอ้ รอเลี้ยวผม รอเลี้ยวผม สามหนึ่งไปแล้ว เติมได้ เติมได้ มันโลคู่เลย ดันกลาง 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 ดันกลางฟรี ดันกลางฟรี มีคนมาเติมเปล่า กลางฟรีกลางฟรีสวย นี่ไงอยากเล่นเกมไวเหรอ <coughs> ตีป้อมบนนะป้อมบนนะ หุบแล้ว มันหุบผมเล่นเลยตีป้อมไปเลยหุบทำไมวะนะ ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว ตันโดนตันโดน ลึกไปไม่เล่นไม่เล่นเติมกลางนะผมเติมกลางด้านซ้ายเข้านะ บอลดัมหุบไปแล้ว คลิปกลางจะเข้านะเอลสุ มันหุบไปแล้วมันหุบไปแล้ว เจ็ดวิเจ็ดวิดูด ไปไหนแล้วเมดโอ้ยบล็อกซานี้ไปอยู่คลิปยังไม่เข้า ตันไปตันเมดไปแล้ว คลิปเข้าโอ้คลิปหมดคลิปหมด ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงซานิสอยู่ซานิสอยู่ตรงตรงบูอะ บูมันอะ ดูดซานิสดูดซานิสดูดซานิส ดูดสอง โดนหุบโดนหุบอยู่นี่สี่เลย ตันไปแล้ว แทงช่วยอยู่เออรับเจ็บอยู่ ผมไม่มี skill แล้วนะ ตันเบกหนึ่งกุมันล้างไปแล้วนะ งัดไม่โดนงัดไม่โดนถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว รีรีรีเลยกลางนะ ถ้ามันล้วงผมมีผมมีล้างผมมีนี่ผมมีดูด มันจะเคลียร์คลิปดูดแล้วดูดแล้วไปไหนละเพื่อน ไดป้อมไม่เด็ดอืม ดันดันข้างนะดันข้างนะ นี่ไงเบลดัมสามสามเบลดัมซานิสเทลอยู่กลาง ไปหาลิงนะ สองตัวนั้นอะ กลางสองล่างสอง เทลแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดันดันบนได้นะ เพื่อนเปิด dark เพื่อนเปิด dark ไปตีช่วยหน่อยหน่อยแครี่อะครับ ผมวิ่งอยู่ มีดูดมีดูด ฟิกดูดฟิกดูดล้างไปแล้วล้างไปแล้วโอ้เจ็บหลายไอ้ ตัน carry ตัน carry ซ้อนอยู่ ผลักไปหนึ่งกลุ่มมันหุบผม เนี่ยมันหุบผมคนเดียวเนี่ย ไม่รู้มันกลัวอะไรแล้วผมก็ล้างไปแล้วนะไอ้แล้วผมก็ดูดไปแล้ว ไม่มีคลิปเข้านะเลนล่าง แทงให้ไม่ไหว นี่ไงคลิปเข้า ป้อมแตกไปดี ค้ำไม่อยู่ ผมไม่มี skill แล้วนะ ulti มีมีดูดมีดูดคลิปล่างคลิปล่าง ใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อย ใจเย็นป้อมเขาไม่มีคลิป <laughs> รีบซะแล้ว ไม่เห็นมีบูนะไอไอทรายอ่ะผมถอยนะผมถอยนะ ผมโลผมโร ถอยแล้วถอยแล้ว บนคลิปล่างคลิปล่างคลิปล่าง อืม กลางเพียบเลยกลางห้า คลิปบนดันนะ ดันล่างมาดันล่างมาผมโซนให้อยู่ ล่างสี่ล่างสี่มันบนคนเดียวมันกันกลางกัน เอาต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเอาป่วนไหมมันกวนประสาท ตันไกลๆไปเรื่อยๆ มันจะเคลียร์นะ ดูดสองดูดสองล้าง เอ้า มันหุบผม ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว ผมแทงป้อมอยู่ แทงล่างอยู่ โอ้เจ็บหลายอ้าย ผลักซานี้ไป ตันอีกหนึ่งกลุ่มซูมไปเลยเพื่อน ไม่มีคลิป ไม่มีคลิป คลิปกลางเข้า คลิปกลางเข้า ตันโดน ตันโดน ฟิกดูด ไม่โดนด้วย แทงป้อมอยู่ โอ้ยเจ็บหลายอ้าย ตีป้อมก่อน ตันโดนนะ carry อ่ะ สวย จบได้เลยไหมเนี่ย carry มา carry มา คลิปกะคลิปกลาง คลิปล่างเข้า นี่ไงบักหำ คุณภาพเฟ้ย เอาฝั่งนั้นกดยอมแพ้ <laughs> สวยจัด ถ้าซานี้กับบัตซานี้อ่าบัตก็ได้เปรียบนะผมว่า รู้สึกว่ามันเล่นง่ายกว่า แล้วก็ damage ก็น่าจะสูสีนะ แต่คิดว่าบัตน่าจะเล่นง่ายกว่า และเขาเล่นเร่งต้นเกมด้วยอะ แต่ผมว่า เบลดัมอะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาหุบแต่ผมอะเขาคงคิดว่าถ้าดูดกบไว้แล้วจบอะแต่พอเขาหุบผมปุ๊บ แต่ทีมมันไม่สามารถ burst เพื่อนที่เหลือได้ไงจังหวะที่โดนหุบอะ damage น่าจะไม่พอ มันก็เลยกลายเป็นว่าหุบผมก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ถ้าหุบผมปุ๊บผมจะ flick หนีออกมา เพื่อไม่ให้เพื่อนโดนหุบด้วย รอเลี้ยวก็เล่นฟรีเลย ที่จริงอะผมว่าคนที่หุบอะน่าจะควรไปหุบบัตหรือไม่ก็รอเลี้ยวนะ ถ้าเป็นผมเล่นเล่นเบลดัมอะนะ